โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับ True Money Wallet 1,000 บาทที่เราได้ทำการถอนเงินไปเมื่อกี้นะครับถอนเงินไปไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับผมได้รับเงินเลยนะครับเพียงแค่ 3 นาทีนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้ใครที่อยากจะลองทำเงินฟรีเนี่ยลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ 1,000 บาทสูงสุดนะครับในการทำเงินฟรีนะครับสามารถถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการถอนเงินนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับดาวน์โหลดได้เฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store เท่านั้นนะครับเขียนคำว่า Tap Coin ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้กดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามากดที่เมนูฉันตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมในการสมัครครั้งแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกก็ฝากกรอกรหัสโค้ดกันด้วยนะครับแต่ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับผมตรงนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำรายได้นะครับในส่วนของแอปนี้เบื้องต้นกันก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอเข้าใจในเรื่องของการใช้งานอยู่แล้วนะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับแอป Tap Coin นะครับจะเป็นการหาในส่วนของคะแนนเหรียญทองด้านบนซ้ายมือเลยนะครับสำหรับคะแนนตรงนี้นะครับจะเป็นคะแนนในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นะครับสำหรับคะแนนนะครับหาได้จากช่องทางไหนบ้าง 1 เลยคือการทำภารกิจต่างๆในแอปนะครับ2คือการดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะเข้าไปทำภารกิจนะครับ3คือการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับ4คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ5คือการกรอกรหัสโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้ก็ต้องรอจากแอดมินเท่านั้นนะครับผมที่จะเป็นคนสร้างโค้ดอั่งเปาขึ้นมาการกรอกโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็จะได้ทั้งรับเงินสดนะครับเข้า True Money Wallet เลยนะครับ1ถึง150 บาทตามที่แอดมินเขากำหนดหรือจะเป็นในส่วนของคะแนนนะครับประมาณนี้สำหรับด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูนะครับก็จะเป็นวงล้อแห่งโชคนะครับสำหรับวงล้อแห่งโชคตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนฟรีนะครับเราสามารถเข้ามาหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับคะแนนได้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเล่นเกมนะครับเล่นเกมเนี่ยจะอยู่ที่มินิเกมนะครับเมนูที่2นะครับสำหรับมินิเกมตรงนี้นะครับผมเราไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับเราสามารถเข้าเล่นผ่านแอป Tap Coin ได้เลยนะครับคะแนนนะครับในการรับเงินนะครับในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับผมได้ไม่เยอะนะได้น้อยกว่าการดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเรานะครับแต่ว่า เราสามารถเข้าไปเล่นเก็บคะแนนได้ทุกเกมนะครับซึ่งมีหลายเกมมากๆให้เราเลือกเล่นนะทุกคนเราสามารถเลือกเล่นเกมที่เราชอบได้นะครับผมหรือว่าตามที่เราถนัดในการเล่นเกมนะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรารอการดาวน์โหลดเกมนิดหนึ่งนะครับพอมันโหลดเสร็จแล้วนะครับผมมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาให้เราปิดโฆษณาไปนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับเมื่อเราเข้าเล่นในส่วนของตัวเกมหรือว่าหน้าเกมเนี่ยมันจะมีการนับคะแนนด้านบนเห็นไหมที่เป็นเหรียญทองนะครับเมื่อเราเข้ามาเล่นนะครับผมเราก็แค่เล่นแบบนี้เลยนะครับผมตามที่เขาเล่นเลยนะเล่นไม่ยากนะทุกคนนะแต่ละเกมเนี่ยก็ลองเล่นดูได้เลยนะครับนี่ครับสังเกตที่ด้านบนขวามือของผมนะครับบนขวามือของจอนะทุกคนมันจะมีเหรียญทองที่เป็นตัวนับคะแนนอยู่นะครับเมื่อเราเล่นเกมสำหรับคะแนนเหรียญทองในตัวเกมนะครับเราสามารถนำไปแลกเงินได้นะครับไม่สามารถแลกเงินได้นะครับเราจะต้องใช้คะแนนในส่วนของแอป Tap Coin เท่านั้นในการแลกเงินนะครับเราก็กดเล่นไปเลยนะครับผมนี่ครับมันก็จะบวกคะแนนให้เรานะครับทีละ15 20 คะแนนนะครับก็แล้วแต่ว่าทางแอปเนี่ยมันจะให้เท่าไหร่นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันได้รับคะแนนไม่เยอะนะเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของแต่ละเกมนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเข้าเล่นเกมดูได้นะครับในส่วนของแต่ละเกมนะครับผมมันก็จะมีคะแนนให้ทุกเกมนะครับลองเล่นดูนะต่อมานะครับผมการหารายได้นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับสำหรับเมนูที่3นะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็ได้รับคะแนนจากการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับตรงนี้ผมได้รับมาที่50คะแนนนะครับแต่ถ้าเราอยากรับเพิ่มอีก100คะแนนเราก็สามารถกดดูวิดีโอได้นะเราจะดูวิดีโอได้นะครับทุกๆ15 นาทีสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับตรงนี้ผมจะต้องรอในส่วนของจากแอดมินนะครับที่เป็นคนสร้างหรือว่าแจกโค้ดอั่งเปามานะครับผมก็จะมาทำคลิปแจ้งให้กับเพื่อนๆครับถ้ามีโค้ดอั่งเปามานะฝากติดตามด้วยนะครับต่อมานะครับผมคำว่าเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดเลยนะตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้แล้วแต่ตัวเราเองนะครับต่อมานะครับผมภารกิจทั้งหมดนะครับเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปตรงนี้ในการทำภารกิจเพื่อที่จะรับคะแนนได้ตรงนี้นะครับเราจะต้องติดตั้งแล้วก็ทำภารกิจโดยการเล่นนะครับผมถ้าเราติดตั้งแล้วเราไม่เล่นเราจะไม่ได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับก็ให้เราเข้าไปเล่นนะครับเมนูที่2นะครับผมก็เป็นมินิเกมที่ผมได้พูดไปนะครับได้เล่นไปดูแล้วนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับเมนูที่3เนาะเป็นการทำภารกิจต่างๆเช็คอินนะครับแล้วก็การทำภารกิจรายวันนะครับเราสามารถเข้าไปทำภารกิจได้สำหรับตรงนี้การเชิญเพื่อนนะครับเป็นรายได้ที่ผมได้ทำไปนะครับอยู่ที่ 11,807 บาทไทยนะครับผมอันนี้ผมก็ทำไปเป็นยอดสะสมนะไม่ใช่ทำครั้งเดียวได้นะครับก็ทำมาหลายเดือนแล้วนะครับผมก็ทำมานานแล้วตั้งแต่แอปเปิดแรกๆเลยนะครับผมสำหรับภารกิจอื่นๆตรงนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปทำกันได้เหมือนกันนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้เนาะก็ให้เราลองเข้าไปทำดูนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินตรงนี้หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจในเรื่องของการถอนเงินนะครับว่าต้องถอนอย่างไรนะครับกดเข้าไปที่การถอนนะครับสำหรับการถอนเงินตรงนี้นะครับผมก็ ให้เราดูที่ยอดขั้นต่ำที่ทางแอปกำหนดนะครับว่าเขากำหนดไว้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าคนสมัครครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะขึ้นไม่เหมือนผมนะเพราะว่าผมสมัครมานานแล้วก็ถอนไปหลายครั้งแล้วนะครับอาจจะเริ่มที่10 บาท1 บาท50 บาทหรือว่า100 บาทอันนี้ผมเริ่มที่100แล้วนะครับผมสำหรับการถอนเงิน100 บาทหรือว่า50 บาทให้เราดูที่เงื่อนไขของการถอนเงินนะครับว่าเขาขึ้นเงื่อนไขอะไรให้เราทำนะครับสำหรับการถอนเงิน100 บาทตรงนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนแล้วนะครับแต่เราจะต้องทำเงื่อนไขให้สำเร็จในการถอนเงินสำหรับเงื่อนไขคืออะไรนะครับเงื่อนไขก็คือการทำภารกิจ5ครั้งนะครับให้สำเร็จภายใน1วันนะครับภารกิจคืออะไรนะครับก็ย้อนกลับมาให้เราดูที่เมนูหน้าแรกนะครับตรงนี้คือภารกิจนะครับที่เราจะต้องทำก็คือการดาวน์โหลดแอปต่างๆให้ครบ5แอปนะครับแล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายใน1วันนะครับทั้ง5แอปเลยนะครับถ้าเราทำไม่เสร็จเราจะไม่สามารถถอนเงิน100 บาทได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของแอปที่เขากำหนดไว้แต่ถ้าเราไม่อยากทำภารกิจทั้ง5แอปนะครับผมเราสามารถเลือกไปที่200 500 แล้วก็ 1,000 บาทได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรนะครับสำหรับ200 บาทตรงนี้เนี่ยเรามีคะแนนเราก็ถอนได้เลยนะครับผมไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตรงนี้เรามีคะแนนเราถอนได้เลยใช้แค่คะแนนเหรียญทองนะทุกคนถอนได้เลยนะครับ500 บาท 1,000 บาทตรงนี้ก็ถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงิน 1,000 บาทให้ดูนะครับก็กดไปที่ 1,000 แล้วก็กด True Money Wallet นะครับแล้วก็กดถอนเงินจากนั้นนะครับผมเขาก็จะให้เราใส่หมายเลข True Money Wallet ของเราลงไปนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ของเราลงไปได้เลยนะครับพอเราใส่เสร็จเราก็กดยืนยันด้านล่างนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับจะตรวจสอบ 1-3 วันทำการแต่ถ้าใครถอนไปแล้วภายใน10นาที20นาที5นาทีเงินยังไม่เข้าแล้วก็ดูตามที่เขากำหนดเลยก็คือ 1-3 วันนะครับผมได้ทำการถอนไปแล้วเรามาเช็คที่ประวัติกันนิดนึงนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับ 1,000 บาทที่ผมได้ถอนไปเมื่อกี้นะครับผมเมื่อวันที่23นะครับเดือน11นะครับเวลา 3 ทุ่ม 20 นาทีนะครับผมก็น่าจะรอประมาณ 3-5 นาทีนะเงินน่าจะเข้านะครับจากที่ผมเคยถอนมาเนาะน่าจะเข้าทันทีนะครับรอไม่นานนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับในส่วนของแอป Tap Coin นะครับถ้าผมได้รับเงินแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ต่อท้ายคลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับ True Money Wallet 1,000 บาทที่เราได้ทำการถอนเงินไปเมื่อกี้นะครับถอนเงินไปไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำนะครับผมได้รับเงินเลยนะครับเพียงแค่3นาทีนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้ใครที่อยากจะลองทำเงินฟรีเนี่ยลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ